ดวงปักหลังของชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีเมษในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือต้องลงมือลงแรงเกี่ยวเรื่องของการทำงานมากพอสมควร ชาวราศีเมษบางคนอาจกำลังที่จะมีเป้าหมายใหม่ในการทำงาน หรือมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท้าทายเกี่ยวกับความสามารถ แต่อยากให้ชาวราศีเมษระมัดระวังหรือวางแผนทางการงานให้ดี การงานของคุณก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี รวมถึงการงานต่างๆที่มีอุปสรรคหรือมีปัญหา คุณจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทีมงาน หรือบริวารของคุณได้เป็นอย่างดี อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้คำปรึกษาและการสนับสนุนเป็นอย่างดี ถือได้ว่าช่วงปักหลังนี้ ชาวราศีเมษค่อนข้างจะมีความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เพียงแค่ว่าชาวราศีเมษมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจในการทำงานที่เกี่ยวกับงานของตนเองที่ได้รับ รวมถึงงานใหม่ๆที่มีความท้าทาย แต่หากดำเนินงานอย่างมีสติและความรอบคอบ ความเสี่ยงหรือความผิดพลาดก็จะน้อยลงอย่างคาดไม่ถึง รวมทั้งงานต่างๆที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง หรือการเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์หรืองานช่างต่างๆ ก็จะถือว่าชาวราศีเมษมีความโชคดี หรือมีความถนัดเกี่ยวกับด้านนี้มากพอสมควรในช่วงนี้ หากใครประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานช่างหรืองานก่อสร้างต่างๆ ช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม ทางด้านการเงิน การเงินในช่วงนี้ชาวราศีเมษอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านเรือน หรือเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวของชาวราศีเมษในช่วงนี้ ฉะนั้นในปักหลังนี้คุณอาจจะต้องวางแผนทางการเงิน หรือค่าใช้จ่ายให้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังดีว่าคุณจะมีรายรับเข้ามา หรือมีเงินพอเพียงที่จะใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย บ้านช่อง หรือแม้กระทั่งการหาความสุขให้กับตนเองและครอบครัวในการเดินทางท่องเที่ยว เพื่อทำให้ตัวเองและครอบครัวมีความสุขสนุกสนานในช่วงปักหลังนี้ ดังนั้นในช่วงปักหลังนี้การเงินของคุณก็ยังถือว่าไม่เป็นอะไรที่น่ากังวลใจนัก แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่าง ที่คุณอาจจะใช้จ่ายในลักษณะของการทำบุญไหว้พระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ซึ่งช่วงนี้คุณอาจจะเดินสายทำบุญ ก็มีโอกาสเป็นไปได้มากสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของความรัก ความรักชาวราศีเมษในช่วงนี้สำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยมีความสนอกสนใจ หรือให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษมากนัก อาจจะเป็นเพราะคุณอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของงานหรือการเดินทางท่องเที่ยว แม้กระทั่งช่วงนี้คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียว ไม่ค่อยอยากมีคู่มากมายเท่าไหร่นักทำให้ช่วงนี้คุณให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานและการหาเงินของคุณมากกว่าสำหรับคนที่มีคู่หรือมีคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้คุณจะมีเป้าหมายร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือคู่รักของคุณ อาจจะมีการคิดวางรากฐานซื้อบ้านช่องต่างๆนานาที่เกี่ยวกับความมั่นคงของครอบครัว ซึ่งจะทำให้คุณและคู่ของคุณในช่วงนี้มีการปรึกษาหารือกันมากเป็นพิเศษ เกี่ยวกับอนาคตของคุณและครอบครัว ซึ่งเป็นการดีที่จะทำให้จูนทัศนคติเข้าหากันและมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้เกิดความสุขภายในครอบครัวของคุณในอนาคต